ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมคลิปเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงเลือกดูตรงคำอธิบายคลิปกดเข้าไปจะเป็น playlist มาเลือกดูได้ทุก อี พี เลยนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวมาสอนเทคนิคนะครับในการ กดปุ่ม loot ของแบบรวดเร็วนะครับในเกม Rust นะ ปกติเราเจอของ เราก็จะ loot แบบ คลิกขวาคลิกขวาแบบนี้ใช่ไหมครับมันช้านะ มันช้าบางทีก็กดติดบ้างไม่ติดบ้าง ทีนี้เวลาเราจะ loot ของนะครับกดปุ่มตัว H ฮ่องกงนะครับ กดแช่ไว้เลย ไม่ต้องคลิกเมาส์ซ้ายไม่ต้องคลิกเมาส์ขวา แค่กดปุ่ม H ฮ่องกงปุ่มเดียวแล้วก็เอาเมาส์เนี่ยลูดไปเลยครับ ลูดไปเลยอยากได้ของอะไรลูดไปเลย เห็นไหมฮะของเข้าตัวเราเร็วมาก นะ สามารถลูดเข้าลูดออกได้ครับเนี่ยลูดกลับได้เลย ง่ายมากจะตั้งเป็นปุ่มพวกปุ่มเมาส์มาโคงมาโคก็ตั้งได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ